สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับ RDD ตัวจริงเรื่องรถมือสองฉลองเปิดสาขาใหม่กาญจนาภิเษกตัวจริงอันดับหนึ่งรถตู้มากสุดในประเทศไทย พร้อมขับทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้พร้อมใช้งานรถสวยไมล์แท้เช็คประวัติได้ วันนี้เราอยู่กันที่สาขากาญจนานะคะ พาชมน้องคันนี้เลยค่ะ ทั้งภายนอกและภายใน รถ RDD ของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่า ลูกค้าท่านไหนสนใจ อยากที่จะมองหามีไว้ใช้ เข้ามาดูได้เลยค่ะ มีทั้งบางนา เทพารักษ์ และกาญจนาภิเษกดูทั้งภายนอกและภายใน เดิมๆเลยนะคะ ใครที่อยากหาเอาไว้ใช้งาน ไม่ว่าจะรับส่งนักเรียน รับส่งพนักงาน มองหารถตู้ต้องมาที่ RDD เท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ของเรายังมีทั้งรถกระบะ รถผู้บริหาร รถเอาไว้ใช้งาน รถส่งของ ต้อง RDD ตัวจริงเรื่องรถมือสองเท่านั้นค่ะ